พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็น ไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
เมื่อได้มองแสงทองที่ส่องสวยงาม มีภูเขาพื้นดินมีดอกไม้บาน มีต้นไม้ร่มเย็น มีทะเลลำธาร มีท้องฟ้าที่ยังสดสวยงาม เมื่อได้มองเห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลมพัดมา พาให้ใจชื่นบาน มีตะวันที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่งทุกสิ่งเป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร
ครับก่อนที่เราจะเรียนนะครับนักเรียนทุกคนพนมมือหลับตาก้มศีรษะ คุณครูจะนำพานักเรียนอธิษฐาน ขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า นักเรียนพนมมือหลับตานะครับ อธิษฐานตามคุณครู ข้าแต่พระเจ้า ผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ผู้ทรงสถิต ในฟ้าสวรรค์ เหล่าข้าพระองค์ทั้งหลาย โมทนา สาธุการ ในพระคุณ ความรัก ความเมตตา ซึ่งพระองค์ โปรดประทาน ขอทรงอำนวยพร ให้เหล่ ข้าพระองค์ จำเริญขึ้น ตามกาลเวลา ในการศึกษาเล่าเรียน การดำเนินชีวิต การประกอบกิจต่างๆ ขอทรงประทาน สติ ปัญญา ความสามารถ พละกำลัง ให้เหล่าข้าพระองค์ มีความสำเร็จ เป็นอย่างดี ขอทรงขจัด ปัดเป่า ซึ่งชั่วร้าย และอันตรายทั้งปวง ให้ห่างไกล จากเหล่าข้าพระองค์ อธิษฐาน กราบทูล ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายืดแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ สะบัดแขนโบก ซ้ายโบก ขวาโบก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  ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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  ลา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  ขอขอบคุณทุ คนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากที
พระเจ้ารักเธอและฉัน โปรดทรงนำพ้นภัยด้วยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักเธอและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงคลีดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมแสนสบาย พระเจ้ารักเธอและฉัน พระทรงนำพ้นภัยด้วยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักเธอและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงคลีดิน เราจะอยู่ ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมแสนสบาย
อ่าเด็กๆคะสวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันในกิจกรรมการอ่าน หรือการท่องพยัญชนะไทยนะคะ พยัญชนะไทยของเรามี สี่สิบสี่ ตัวนะคะ เด็กๆ คุณครูแอปจะนำพาเด็กๆอ่านพยัญชนะไทย ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มอ่านพยัญชนะไทยกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูแอป ครูแอปก็จะมีลูกศรชี้ให้เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะลูกนะ อ่ะ หันหน้ามาเลย พร้อมกันหรือยังคะ อ่ะ กอไก่ค่ะ ขอไข่ค่ะ ขอขวดค่ะ คอควายค่ะ คอคนค่ะ คอระฆังค่ะ งองูค่ะ จอจานค่ะ ชอชิงค่ะ ชอช้างค่ะ ซอโซ่ค่ะ ชอเชอค่ะ ยอผู้หญิงค่ะ ดอชฎาค่ะ ตอปะตักค่ะ ถอฐานค่ะ ทอนางบุญโทค่ะ ทอผู้เฒ่าค่ะ นอเณรค่ะ ดอเด็กค่ะ ตอเต่าค่ะ ถอถุงค่ะ ทอทหารค่ะ ทอธงค่ะ นอหนูค่ะ บอใบไม้ค่ะ ปอปลาค่ะ ผอผึ้งค่ะ ฝอฝาค่ะ พอพานค่ะ ฟอฟันค่ะ พอสำเภาค่ะ มอม้าค่ะ ยอยักษ์ค่ะ รอเรือค่ะ รอลิงค่ะ วอแหวนค่ะ สอศาลาค่ะ สบฤษีค่ะ สอเสือค่ะ หอหีบค่ะ จอจุฬาค่ะ ออ่างค่ะ ฮอนกฮูกค่ะ จบลงไปแล้วค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะนำพานักเรียนอ่านเก่งพูดดีนะคะ ที่คุณครูรัฐพาเด็กๆอ่านไปของเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะนำพาอ่านต่อเลยนะคะ เราก็จะมาดูคำแรกนะคะ นี่คือเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ จะมีลักษณะ ลักษณะผอมนะคะ อ่า เราก็จะมาสะกดตามคุณครูรัฐเลยนะคะ พอ อี พี อ่า ทีนี้มาดูรูปภาพที่สอง รูปภาพที่สองจะเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายซึ่งเป็นพี่น้องกันนะคะ อ่า เด็กๆอ่านตามคุณครูรัฐนะคะ พอ อี พี ไม่เอก พี่ ต่อไป มันจะเป็นท่อนไม้สามท่อนใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆอ่านตามนะคะ พอ อี พี ไม่โท พี อ่า ต่อไปเราจะไปดูรูปภาพต่อไปเลยนะคะ รูปภาพเด็กผู้หญิงสระผมขยี้ใช่ไหมคะ อ่า อ่านนะคะ ตามคุณครูนะคะ ยอ อี ยี อ่า อันนี้คือเลขยี่สิบใช่ไหมคะ อ่า คุณครูรัฐจะพานักเรียนอ่านแล้วให้นักเรียนอ่านตามเหมือนเดิมนะคะ ยอ อี ยี ไม่เอก ยี่ อ่า ต่อไปรูปภาพที่ ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปภาพเด็กผู้ชาย รู้สึกว่าจะหมิ่น ถุงขยะนะคะ อ่า เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ยอ อี ยี ไม่โท ยี่
ยี
โอ้ ขออภัยค่ะ ยอ อี ยี ยีไม่โท ยีค่ะ อ่า ต่อไปรูปภาพลิงใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆอ่านตามคุณครูโอ้คุณครูขออภัยค่ะ
ชะนี ชะนี
รูปภาพชะนีค่ะ คุณครูพูดผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วย อ่า เด็กๆอ่านตามคุณครูรัตน์นะคะ นอ อี นี รูปภาพต่อไปจะเป็นคุณครูชี้หน้ากระดานใช่ไหมคะ นอ อี นี ไม่เอก
นี่
นี้
นี่
นอ อี นี ไม่เอก
นี่
นี่ อ่า รูปภาพต่อไปจะเป็นคุณครู ชี้หน้ากระดาน ซึ่งจะมีตัวเลขนะคะ อ่า สะกดตามคุณครูแล้วนะคะ นอ อี นี ไม่โท นี้ อ่า เด็กๆอ่านครบหมดทุกตัวแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูรัตน์ก็ขอจบการสอนอ่านเก่งพูดดีเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูรัตน์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนที่จะเรียนก็เหมือนเดิมนักเรียนเตรียมดินสอยางลบ แล้วก็แบบฝึกทักษะไว้ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งทำนะคะ ให้คุณครูรัตน์สอนก่อน แล้วก็อธิบายวิธีการทำก่อนนะคะ อ่า แบบฝึกทักษะวิชาภาษาไทย จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านคำได้อย่างถูกต้องและชัดเจน สอง นักเรียนสามารถคัดคำตามตัวอย่างได้ถูกต้องและสวยงาม หลังจากเรารู้จุดประสงค์แล้วนะคะ คุณครูรัฐก็จะมีปริศนาคำทายให้เด็กๆทายนะคะว่าที่คุณครูรัฐพูดไปเนี่ย คืออะไรนะคะ ฉันคืออะไร บินบนท้องฟ้า หาหนอนกินเป็นอาหาร อ่ะ เด็กๆลองตอบสิคะว่า คืออะไรคะอ่าเด็กๆตอบว่านกค่ะ ไหนลองดูสิคะ ถูกหรือเปล่าเอ่ยอ่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบว่านกใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ จะมีลูกศรสีแดงๆอยู่ข้างบน ชี้ตรงปีกนกใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆว่าชี้ตรงปีกนกนั่นคือปีกนกนะคะ อ่าทีนี้ คุณครูก็จะบอกว่าตัวพยัญชนะคำว่าปีกนกมีตัวอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆอ่านและสะกดตามคุณครูรัฐเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีปอปลาสระอี กอไก่ นอหนู กอไก่นะคะ ก่อนอื่นคุณครูรัฐจะนำพาเด็กๆสะกดแล้วให้เด็กๆอ่านตามคุณครูรัฐเหมือนเดิมนะคะ ปอ อี กอ ปีก นอ โอ กอนก อ่านว่าปีกนกค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ปอ อี กอ ปีก นอ โอ กอ นก อ่านว่าปีกนกค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ทีนี้ คุณครูรัฐก็จะอธิบายลักษณะของปีกนกใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นนะคะ นกจะบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ เวลาที่นกบินใช่ไหมคะ นกกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆอ่ะเด็กๆตอบว่าหนอนค่ะ เก่งมากเลย นกอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในป่า บินอยู่บนท้องฟ้า ปีกนกมีประโยชน์อะไรคะเด็กๆ เอาไว้บินหาอาหารใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูปริศนาคำทายคำที่สองนะคะอ้าวคุณครูรัฐจะเริ่มเลยนะคะ คุณครูรัฐจะถามนะคะ อะไรเอ่ย อาศัยอยู่ในครัว ช่วยแม่หั่นผัก อยากจะรู้จักนัก ว่าฉันคืออะไรอ่ะเด็กๆลองตอบคุณครูรัฐสิคะ ว่าคืออะไรคะอ่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบว่ามีดค่ะคุณครู ไหนลองดูสิคะ ถูกหรือเปล่าเอ่ยโอ้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นี่คือรูปมีดใช่ไหมคะอ่าก่อนอื่น คุณครูรัฐก็จะมาดูว่าคำว่าใบมีดมีตัวพยัญชนะตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วให้เด็กๆสะกดตามคุณครูรัฐนะคะ สระไอไม้ม้วน บอใบไม้ มอม้า สระอี ดอเด็ก อ่ะทีนี้คุณครูรัฐจะนำพานักเรียนอ่านและสะกดตามคุณครูนะคะ บอไอใบ มออีดอมีด อ่านว่าใบมีดค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ บอไอใบ มออีดอมีด อ่านว่าใบมีดค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้คุณครูรัฐก็จะมา อธิบายลักษณะใช่ไหมคะ มีดนะคะ มีลักษณะเป็นด้ามยาว มีที่จับ ปลาย มีแหลมคมใช่ไหมคะเด็กๆ มีดมีประโยชน์นะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ใน งานครัวนะคะ เช่น จะเป็นการทำกับข้าวใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นคุณแม่ จะทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ประโยชน์ก็คือตัดกิ่งไม้หรือตัดสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในสวนนะคะ แล้วก็ใช้หั่นสิ่งของต่างๆ ก็จะเรียกว่าใบมีด มีดมีหลายชนิดนะคะ เด็กๆ เช่น มีดทำครัว มีดพก มีดปอกผลไม้นะคะ มีดทำมาจากด้ามไม้ แล้วก็เหล็กพลาสติกนะคะ ปลายมีดนะคะ ก็จะทำมาจากเหล็กหรือสแตนเลสนะคะ มีดก็จะมีคุณและโทษนะคะ เราก็จะมาดูว่าโทษของมีดคือ เป็นอันตราย ต้องใช้อย่างระมัดระวัง อาจจะบาดมือได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเล่นมีดนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็รู้จักความหมายของคำว่าใบมีดไปแล้ว เด็กๆคงอยากจะรู้จากวิธีการเขียนแล้วนะคะว่าสองคำนี้วิธีการเขียนเขียนยังไงนะคะ เราก็จะเริ่มวิธีการเขียนเลยนะคะ โดยเด็กๆชี้นิ้วเหมือนเดิมกลางอากาศนะคะ เดี๋ยวนะคะ เด็กๆชี้นิ้วรอนะคะ ชี้นิ้วกลางอากาศรอคุณครูแล้วนะคะ คำแรกจะเป็นคำว่า ปีกนกนะคะ ม้วนหัวกลมลากเส้นตรง ลากเส้นตรงไปด้านขวา ลากเส้นตรงขึ้นไปเลยเส้นสระอี ขีดเส้นตรงไปด้านซ้าย ขีดโค้งขึ้นไป ขีดเส้นตรงขึ้นไป ต่อไปกอไก่ ขีดเส้นตรงขึ้นไป ทำเป็นปากกา ขีดโค้ง ลากเส้นตรงลงมา ต่อไปนอหนูม้วนหัวกลม ขีดเส้นตรงลงมา ขีดเฉียงไปด้านขวา ม้วนหัว แล้วก็ขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบน ต่อไปกอไก่ ขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบนทำเป็นปากไก่ ขีดโค้งทำเป็นหลังคา ขีดเส้นตรงลงมา ปีกนกนะคะ คำนี้ ต่อไปคำที่สอง เด็กๆก็ชี้นิ้วเหมือนเดิมใช่ไหมคะ กลางอากาศ คำที่สองจะเป็นคำว่า ใบมีดใช่ไหมคะ เด็กๆชี้นิ้วรอคุณครูรัตเลยนะคะ กลางอากาศเลยนะคะ ม้วนหัวกลม ขีดเส้นตรงขึ้นไปเลยเส้น ม้วนหัวไปข้างหน้า ต่อไปบอใบไม้ ม้วนหัวกลม ขีดเส้นตรงลงมา ขีดเส้นตรงไปด้านขวา ขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบน พอดีเส้น ต่อไปมอม้า ม้วนหัวกลม ขีดเส้นตรงลงมา ม้วนหัวไปข้างหน้า ขีดเส้นมาด้านขวา ขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบน สระอีนะคะ ขีดเส้นตรงไปด้านซ้าย โค้งทำเป็นหลังคา ขีดเส้นตรงขึ้นไปนิดนึง ดอเด็ก ม้วนหัวกลม ขีดเส้นเฉียงมาด้านซ้าย ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบน ขีดโค้งทำเป็นหลังคา ขีดเส้นตรงลงมา คำนี้จะอ่าน ว่าใบมีดนะคะ หลังจากเด็กๆรู้จักวิธีการเขียนแล้ว ต่อไปคุณครูรัฐจะพาเด็กๆอ่านแบบฝึกทักษะนะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูรัฐนะคะ แบบฝึกทักษะ วิชาภาษาไทย คำชี้แจง คัดตามตัวอย่าง วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะมาสะกดคำแรกเลยนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูรัตน์นะคะ ป อี ก ปีก น อก ก นก อ่านว่าปีกนกค่ะ ต่อไปคำที่สองจะเป็นคำว่าใบมีดใช่ไหมคะ บ ไอ ใบ ม อี ดอ มีด อ่านว่าใบมีดค่ะ หลังจากเด็กๆรู้ว่ามีพยัญชนะอะไร วันนี้เรียนคำว่าอะไรใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตจุดใช่ไหมคะ จะมีจุด เว้นบรรทัดนะคะ ให้เด็กๆเขียนเหมือนเดิม หัวกลม ตัวตรง เต็มบรรทัดนะคะ ถ้าสกปรกเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เด็กๆ ใช้ยางลบที่สะอาดลบให้สะอาด แล้วก็เขียนใหม่ตัวเต็มบรรทัดนะคะ หลังจากเด็กๆทำงานเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ ส่งลงไลน์นะคะ ส่วนตัวของคุณครู ห้องของตัวเองนะคะ เพื่อจะให้คุณครูได้ตรวจและให้คะแนน แล้วก็เช็คชื่อในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูรัฐขอจบการสอนออนไลน์คาบที่หนึ่งเพียงแค่นี้นะคะ ส่วนคาบที่สองนักเรียนจะได้พบกับคุณครูกอย ซึ่งจะมาสอนหนังสือนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูรัฐขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ